มีเพื่อนๆถามว่าเครื่องตรวจจับโลหะเนี่ยสามารถหามือถือได้ไหมถ้ามือถือหายอ่ะลองเลยค่ะ
อ่ะนี่ก่อนเห็นไหมนี่นะ
เออไม่เจออันนี้พื้นกระเบื้องนะไม่ใช่พื้นโลหะนะ
ไม่เจอไม่เจอนะ อ่ะโอเค อืม
เออ
อ่าแต่ถ้าเกิดหนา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 ๆเลยอ่ะ
เออหนาๆก็ได้เหมือนกันนี่ต่อไปลองกับกระเป๋า
เออ ได้ อ่ะกระเป๋า
บางทีแบบเอาไปใส่กระเป๋าไหนนะโทรศัพท์มือถือเอ้ยเราไปยัดกระเป๋าไหนเอาวางตรงไหนนะลืมไปหมดแล้ว
อืม ลอง ลองอ่ะยืนอันนี้ไม่มีอะไรนะอ่ะ
ไม่มีไม่มีอ่าอันนี้เราจะตรวจไม่เจออ่ะลองใหม่
อ่า
อันน่ะ
อ่า
เจอเลยเจอมือถือเลยเห็นไหมนี่อยู่ในนี้เอารู้แล้ว
เออ ใช่ เอาเอาออกเอาออก
ควักออกมา
เอาออกก่อนอ่ามันต้องพูดถือถือไว้
นี่
อ่า
โอเคไม่มีนะ
นี่ อ่าไม่มี
เดี๋ยวจะลองกับถุงยีนหนาๆบ้างเริ่มต้นคือไม่มีนะคะไม่มีโทรศัพท์อยู่ข้างในนี่นี่ตรวจจับยังไงก็ไม่เจอนะคะ
อ่า โอเคไป
อ่าทีนี้เอาโทรศัพท์ไว้ข้างในก่อนสมมุติว่าเราลืมเอาไว้ในกระเป๋านะ
อ่าโอเคเอานะ
แล้วเราไม่รู้ว่าอยู่ไหน
เออ
เจอเลยโอเค
ใช่
แสดงว่าหามือถือหายได้เอาไว้ตรงไหนวางทับหนังสือหนังสือวางทับอยู่เราก็รู้
ใช่ เครื่องดับ ปิดเครื่องอยู่ก็หาเจอใช่
ปิดเครื่องก็หาเจอไม่ต้องมีสัญญงสัญญาอะไรทั้งนั้น
ขอให้มันเป็นขอให้มันเป็นโลหะ
ขอให้เป็นโลหะตรวจได้หมดแนะนำเลยนะคะเผื่อของหายควรมีติดบ้านค่ะ
โลหะก็หาเจอ